สโมสรเชียงรายซิตี้ของเรานะครับได้ย้ายที่ทำการสโมสรใหม่มาตั้งที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าเราจะทำการ เริ่มดำเนินการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสำหรับสโมสรฝั่งนี้นะฮะกำลังจะมีการ มีห้องสำหรับห้องประชุมแล้วก็ห้องจัดจำหน่ายสินค้าของสโมสรเองนะครับเรามีมุมกาแฟแล้วก็มีร้านอาหารสำหรับนักฟุตบอลที่ที่จะเข้ามารับประทานอาหารได้ทุกวันนะครับจะให้มาพบปะกับนักเตะได้ในที่สถานที่แห่งนี้นะครับคิดว่าคงไม่ไม่เกินสองเดือนคงเตรียมเรียบร้อยหมดนะฮะ ประมาณเดือนธันวาเนี่ยนะฮะคงก่อนปีใหม่เนี่ยคงจัดเรียบร้อยหมดครับ ครับ ไม่เป็นไรเราเป็นนักเลงคนแล้ว
ให้ก็เดินทำ
มาเนี่ยผมผมให้มันบ้านเลย บ้าน นี่เป็นมุมกาแฟนะอันนี้เป็นมุม สับขายของที่ระลึกเรา ที่นู่นไงนักกีฬาฟุตบอลทีมอยู่นู่น ยิงแน่
หรือว่าอยู่มุมนู้นแบบว่าทำให้บรรยากาศมันนึกออกไหมมันเป็นแม่ผมดูทำเลไงว่าไอ้กล่องเนี่ย ไม่ก็เนี่ยคุณเอกว่าถ้าไม่ถ้าเร็วไม่งั้นเองเอาอย่างนี้ เอาอย่างนึง มีแบบว่าสิบโต๊ะยี่สิบโต๊ะ
มันมีตังเข้า
คุณเอกผมว่ารู้ว่า
ง่ายๆผมไปสร้าง ถ้าขนาดนี้สองฝั่ง แต่เพราะว่าป้ายมันใหญ่ไงถ้าเอาป้ายใหญ่
แต่ถ้าป้ายใหญ่ขนาดกระหันนะ